เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะครับ วันนี้อยู่กับกาชาว่ายน้ำนะครับ ก็เป็นกาชาที่มาในรูปแบบสิ้นเดือนเลย ตอนสิ้นเดือนนะครับ ก็จะมีมาซากิ โยรุอิจิ แล้วก็ ลิลโต้มาไงไม่รู้นะฮะ ตัวนี้ เอ๊ะ มาบ่อยนะเนี่ย เหมือนจะมาตัวที่สามแล้วนะ เฮ้ย สามหรือสองวะอันนี้ผมไม่แน่ใจ น่าจะสองหรือไม่ก็สามนี่แหละ อันนี้ตู้แยก อ่ะเดี๋ยวดูตู้แยกก่อนก็ได้ เพราะว่าไหนๆก็ไถมาเกินละ ไถมาเลยละ ตู้แยกของโยริจิครับ มาวันที่ สิบห้า เดือนเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเจ็ด ครับ ตัวร่วมตู้นะครับ ก็จะมีอุนม่วงครับ แล้วก็ปูฟ้าครับ ฮาริเบลเขียว แล้วก็ อ่า อิชินแดง อิชินแดงนี่ปัจจุบันน่าจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ เพราะว่ามันมีตัว พี วี พี ที่โหดกว่ากันเยอะครับฮาริเบลเป็นตัว drop ครับ ปู่เป็นตัว น่าจะตีกิวหรือเปล่า ยืนข้าง อุนใช้เป็นตัวยืนหลักครับ หรือว่าใช้เป็นฟาร์มทั่วไป อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้แรงถึงขั้นยืนหลักดันกิวได้นะฮะ แต่ก็ฟาร์มทั่วไปได้อยู่ อ่า ลินลอตโต้ครับ มาที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเจ็ด นะครับ แล้วก็มีโทชิโร่ ตัวนี้เป็นตัวยืนหลักดันกิวนะครับ ก็พอได้นะ เอ่อ ป้าอุโนฮนะม่วงครับ น่าจะยืนข้างดันกิว เออ ผมเพิ่งรีวิวไปตัวนี้ยืนข้างดันกิวนะครับ วันเดอร์ไวท์ยืนข้างดันกิว อุนแดงยืนข้างดันกิวนะครับ เป็นตัวที่ยังเล่นได้ทั้งหมดนะครับ แม่อิจิโกะนะครับ มาสกินะฮะ มาวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเจ็ด ถึงวันที่ สอง เดือนแปด นะครับตัวร่วมตู้ ก็มี อ่า ฮินาโมริโมโมะม่วงนะครับ ตัวนี้ตัวดอกน้ำหอมเล็กบวกสิบ อ่า อุคิตะเกะจูชิโร่แดง ตัวนี้ตัวลิงก์ดอกคังนะฮะ ไอ้เจ้าซาวหลง เหมือนจะเป็นซับทีมม่วงของฝั่งอลันคานะ แล้วก็อุนเป็นตัวดอกสามน้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่หยาดน้ำครับ โอเค ไป แค่นี้แหละคร่าวๆพอ รายละเอียดของตู้ว่ายน้ำครับ สามสิบ เดือนหก ถึงวันที่ สิบห้า เดือนเจ็ด นะครับ เอาว่ายน้ำมาล่อ มันเป็นเรื่องปกติแหละ ก่อนที่กาชาครบรอบจะมา มันจะมีกาชาว่ายน้ำมาล่อเป้าอยู่แล้วแน่นอน พึบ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  ตัวเริ่มต้นมีประมาณนี้คร่าวๆ เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ เรท ยี่สิบหก นะครับ การันตี ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ครับ แล้วก็สเต็ป ยี่สิบห้า ได้ตัวใหม่นะฮะ โอเค สี่จุดห้า หลุด rate หนึ่งจุดห้า ก็ถือว่าเป็น rate ปกติของตู้ธรรมดาทั่วไป ตัวร่วมตู้ครับ ลูเกียเขียวครับ ตัวจากเทศกาลปีใหม่ ตัวนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้ใน กิจการงานใดแล้วนะ ในปัจจุบันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นางเอกของเรา อิโนอุเอะฟ้าเมด ตัวนี้เป็นตัว sup boost ทีมนะครับ แจกทั้ง boost แจกทั้ง โล่ แล้วก็การสถานะด้วยนะฮะ แชร์การการสถานะด้วยครับ เป็นตัวที่ดีมาก ฮินาโมริโมโมะครับ เป็นตัว drop แล้วก็เป็นตัว link drop นะ drop หยาดน้ำ หรือว่าน้ำหอมนะ จำไม่ได้แฮะ ไม่แน่ใจ มินินัทส้มครับ ตัว drop น้ำหอมครับ ใหญ่ครับ ใช่ น้ำหอมแหละใหญ่ครับ เนมแดง ตัวใหม่นะเนี่ย ตัวนี้ถือว่าแรงอยู่นะ เอ่อเนมเป็นตัวยืนข้างดันกิลควินซี่ระยะไกลถ้าจำไม่ผิดนะครับ ส่วนอิซันเนะตัวนี้เป็นตัว drop สี่นะครับ น้ำหอมเล็ก น้ำหอมใหญ่หยัดน้ำ แล้วก็ศิลาเสริมพลัง ผลึกเสริมพลังครับ ก็ทุกตัวในตู้ก็ใช้ได้นะ ตัวใช้ได้นะ ไม่ได้แย่นะ มีแค่ลูเคียตัวสุดท้ายอะ ที่ว่าการเล่นมันไม่ค่อยแน่ชัด แล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรในปัจจุบันนี้นะ แต่มันก็ไม่ได้อ่อนนะ มันก็ อยู่ในขั้นที่ว่าเล่นได้นะฮะ คุโรสกิ มาสกิ ตัวนี้เป็นแม่ของอิจิโกะนะครับ มาในรูปแบบชุดว่ายน้ำ น่าจะเป็นตัวแรกนะ เพราะผมไม่คุ้นตาเลย ในชุดว่ายน้ำของมาสกินะฮะ โจมตีปกติ ตีใกล้ครับ ท่าสองเสริมพลัง โอเค มนุษย์ควินซี่ครับ สังหารเอสปาดาพัสครับ ก็มีทางด้านของสังหาร plus ก็มาด้วย ไม่ตายติดแผลชะกันครับ ลิงก์ความเสียหายปกติ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ passive หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครับ แล้วก็หลบหลีกความเสียหายจากอลันคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทะลุกาศสีแดงเอาไว้เล่นดันผู้กันเล่นข้างนอกได้ ฟาร์มทั่วไปได้นะฮะ Ability ขอบเขตปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ โจมตีปกติได้กว้างขึ้นครับ ความเสียหายปกติ แปดสิบ ครับ ทีมปาร์ตี้โจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะบวก ยี่สิบ นะครับ อารันคาติดสถานะได้ง่ายขึ้น ยืดเวลาถ้าเสริมพลัง super armor ไม่ติดอ่อนแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มประสิทธิภาพถ้าเสริมพลังครับ ก็จะแรงขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบ กิล ห้าสิบ ถ้าโจมตีสีแดง สิบ กิล สามสิบ ครับ ฮิตหนึ่ง ลงดันกิลก็เป็นฮิตสอง ก็แรงเมื่อลงดันกิลนะครับ ใช้ในยืนข้างดันกิล เอสปาดาระยะใกล้นะฮะ สำหรับมาสกิตัวนี้ เดี๋ยวไปดูการเล่นของ แม่กันหน่อย แม่
撃はよん段階制の赤攻撃となっております。
โจมตีปกติครับ
続いては強攻撃です。強攻撃いちは
สกิลหนึ่งเหมือนลักษณะกลมด้านหน้านะ
クイックアート前方攻撃です。
อู้ แต่มัน มีแววเหมือนจะไกลหรือเปล่า ต้องลองดูครับถ้ามีตัวต้องเล่นดู
次に強攻撃にです。強攻撃には
สกิลสองพุ่งครับ
しながらの攻撃です。
มีฉากอลังการมาก
この攻撃に強化技もついています。
ไม่แน่ใจว่าสกิลจะกว้างเหมือนฉากที่อลังการไหม เอ้ยกว้างอยู่ครับตัวข้างๆโดนด้วย
そして強攻撃さんです。強攻撃さんは
สกิลสามกว้างครับ
自身を中心とした
ก็ถือว่าสกิลดีนะ
低範囲攻撃です。
แต่เขาเป็นตัวตีปกติเนี่ย
最後に必殺技、
การตีปกติก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน
聖火の手です。
ไม้ตายครับ
見て見て、すごく綺麗。
ก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับมาซากิเพราะว่าใช้ได้ยืนข้าง
以上、でした。
ครับ ก็นั่นแหละครับ หลักๆ มาซากิ ยืนข้างดันกิวระยะใกล้ของเอสปาดานะ เอสปาดา เอสปาดา เอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเอสปาดานี่ เอ๊ะ มันมาวันที่เท่าไหร่วะ สามสิบใช่ไหม สามสิบแหละ เออ มันมีสามสิบวันเดือนเนี้ย สามสิบ ไม่ทัน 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 ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ไม่ทันครับ ต้องรอรอบหน้า ต่อไปเป็นลินลอตโต้นะฮะ ลินทอตโต้เหรอ อ๋อ ลินทอตโต้เหรอ มันเรียกแบบนี้จริงเหรอ โจมตี ใกล้นะฮะ เป็นสาย สกิล โอเค ควินซี่สแทนลิเทิลครับ สังหารฮอนโลครับ สาย เอส พี เก้าร้อย ยี่สิบเก้า นะฮะ ไม้ตายมีโอกาสติด ออนแรง ลิงก์ drop น้ำหอมเล็กสีส้มบวกห้า แล้วก็ หยาดน้ำ สีส้ม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ passive หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครับ แล้วก็ ทะลุกาศสีแดงเอาไว้เล่นข้างนอกเล่นในแดนป้องกันได้ขอบเขตแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Ability ที่มีโอกาสได้ครับ ความเสียหาย ถ้าโจมตีแรง ห้าสิบ ฮิตแรงบวกสอง ไม่ตาย หกสิบ ครับ ทีมปาร์ตี้สีม่วงโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะบวกสามสิบ ลด cool time แรง สิบสอง ไม่ติดสถานะอะไรเลย แชร์ด้วยเหรอ เหรอ โอ้ ดีนะเนี่ย แชร์กันกันสถานะนะ แชร์เหรอ โอเคครับ ถือว่าดีนะ อ่า แล้วก็ drop หยดน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ drop น้ำหอม เล็กบวกสิบ น้ำหอมใหญ่บวกห้าครับ ของสีม่วงนะ เอ้ย สีส้มนะ ทีมปาร์ตี้สีม่วง skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีมปาร์ตี้สีม่วงไม้ตายแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม้ตายแรงอยู่นะเนี่ย แรงอยู่ประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ drop สาม แล้วก็ไม้ตายแรง แล้วก็แบกทีมได้ด้วย ก็คือมี sup ทีม สองอย่างเลยสีม่วง กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ sup ทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของสีม่วง แล้วก็แชร์การกันสถานะด้วยนะครับ ตัวนี้ใคร สามารถเอาไปยืนข้างได้นะ ยืนข้าง sup ได้ นะฮะ แต่มันก็มีข้อเสียตรงไม่มีโล่ไม่มีอะไรนะ แต่ว่ามันสามารถเอาไป sup ได้นะฮะ มันก็อยู่ที่การเล่นของเรา เพราะมัน sup ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย สามสิบบวกยี่สิบ ต้องเป็นตัวละครที่มีสถานะด้วยนะ ถ้าไม่มีสถานะมันจะเหลือ sup แค่ยี่สิบครับ เดี๋ยวไปดูการเล่นของลินโดโต้กัน ไป
通常攻撃です。
โจมตีปกติครับ
通常攻撃はよん段構成の中攻撃となっております。
เป็นการโจมตีใกล้นะ แต่ครับเป็นสาย เอส พี นะครับ อืมอืม เอา surfboard ฟาดหน้ามัน
続いては強攻撃です。
นั่นแหละ
強攻撃いちは前進しながらの攻撃です。
ฟาดฟาดหน้ามัน skill หนึ่ง พุ่งไปเลย
次に強攻撃にです。強攻撃には
skill สอง กลม
自身を中心とした円範囲攻撃です。
รอบตัวนะฮะ กลมรอบตัว โอเค ถือว่า ถือว่าฟ้างอยู่กว้างอยู่
そして強攻撃さんです。
skill สามก็กว้างครับเป็น
強攻撃
skill สามปกติทั่วไป
専用面の攻撃となっております。最後に必殺技
มาดูทางด้านของทำไมตายครับ
イエローアイです。
暑いなあ。たく、世話の焼ける連中だぜ。
以上、リルトットランパードでした。
ครับก็นั่นแหละครับ ก็พอได้นะ ตัวนี้ก็ถือว่า เป็นตัว drop สามนะครับ น้ำหอมเล็ก น้ำหอมใหญ่หยาดน้ำ แล้วก็ sup ทีมพร้อมไปในทีเดียวเชียว นะฮะ แล้วก็เป็นลิงก์ drop อีกต่างหาก ครบเครื่องผ่านไป เป็นตัว ชิโฮอินโยรุอิจิ เจเมล นะ โจมตีไกลสาย skill ยมทูตสังหารยมทูตครับ ตัวนี้มี อี เอ็กซ์ ด้วยนะฮะ ไม้ตายติดลุกกินครับ อี เอ็กซ์ เป็น boost ห้าสิบเหรอ เอ้ย โอ้ย boost น้อยไม่เหมือนเคมบาจินะ เคมบาจิมัน boost หนึ่งร้อย มันก็อย่างว่าแหละ มันจะเอา boost มามากกว่าตัวครบรอบมันก็ยังไงอยู่ฮะ มันก็เลย boost มาห้าสิบ มีผลสิบวิ แล้วก็ cooldown หกสิบนะครับ มีผลสักสิบสองวินี่จะดีเลย เพราะว่าชดเชย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปอะไรประมาณนี้ไง อันนี้มัน บูทให้ตัวเองอ่ะห้าสิบแล้วก็มีผลสิบวิ cooldown หกสิบโอเค ลิงก์ลด cool time แรง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ passive หลับดิจุดเฉินบวกหนึ่งขอบเขตแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือดเต็มค่าโจมตีทั้งหมดบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Ability ความเสียหายไม่ตาย เจ็ดสิบ ติดสถานะบวกอีกสองวิ ติดลุกกินความเสียหายทั้งหมดบวก สี่สิบ นะครับ อืมเดี๋ยวมาทูตติดสถานะได้ง่ายขึ้น มียกเลิก super armor ครับ ยกเลิก super armor ใน ด่านดันแต้ม หอคอยต่างๆ หอคอยก็น่าจะไม่มีแล้วนะ ปัจจุบันนี้ มันก็ มันก็เท่ากับว่าเหลือเหลือในดันแต้มอย่างเดียวดิ super armor ใช่ไหม เออ ยังมีดันกิลอีก เออ ดันกิลอีก เอ่อทะลุกาสีน้ำเงินครับ เล่นในข้างนอกได้ เล่นดันผู้กันได้ครับ ไม่ติดช็อต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังกดดันวิญญาณบวก แปดสิบ นะครับ คุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบ กิล ห้าสิบ ครับ ความเสียหายถ้าโจมตีสีน้ำเงิน สามสิบ แบบกิล สามสิบ ครับ ฮิตสอง ลงดันกิลก็เป็นฮิตสาม ลงดันกิลจะแรงโคตรนะครับเนี่ย แรงโคตร แรงมากนะ แรงมาก ลงดันกิลถือว่าแรงมาก แต่ไม่ลงดันกิลก็แรงอยู่ดีครับ ก็เดี๋ยวไปดูโยริจิกันหน่อย ไป
ごじゅっパーセント
อันดับแรกเดี๋ยวพามาดู อี เอ็กซ์ของโยโรอิจิก่อนครับ
そのため、強化時間中に強攻撃や
อีเอ็กซ์ นี่ครับ
必殺技を打つことで
เมื่อกดแล้วจะเป็นบูทห้าสิบนะจะต่างจากอีเอ็กซ์ของเคมบาจินะ
強烈なダメージを与えることが可能です。それだけでなく、やつを
เออ บูทห้าสิบมันก็เหมือนกับ
パーセントできます。
อี เอ็กซ์ของไอ้นี่หรือเปล่าอะไรว่า
そのため、強化時間中に強攻撃や必殺技を打つことで
ไอ้แกมมี่ครับแต่แกมมี่มันจะมีหลายอย่างเข้าไปในนั้นด้วยนะ
強烈なダメージを与えることが可能です。それだけでなく、立ち位置にバトル以外
แต่อันนี้ โยโรอิจิมันเป็น อี เอ็กซ์
スーパーアーマーはよん段構成の強攻撃となっております。
แบบ อีเอ็กซ์ธรรมดาแบบจืดๆอ่ะ ห้าสิบ นะครับ ถ้าโจมตีปกติ
続いては
ก็เฉยๆสกิลหนึ่งกว้างด้านหน้า
強攻撃です。強攻撃いちは目の前に敵を集めて攻撃します。
ก็เหมือนจะเป็น damage สองรอบครับ รวบแล้วก็บึ้ม รวบแล้วก็บึ้ม
強攻撃にです。
โอ้ สกิลสอง damage เร็วจัดนะครับ
には自身の周りを含めた前方攻撃です。
บึ๊บ นะฮะ ออกแนวกว้างด้านหน้าเหมือนกัน ฮึบ สกิลสอง damage เร็วมาก
そして強攻撃さんです。強攻撃さんは
สกิลสามก็คือ damage กว้างทั่ว map ครับ
全画面のとなっております。
เป็นสกิลสามแบบทั่วไปเลย ทุกตัวแบบยืนพื้นฐานเลยอันนี้
最後に必殺技、夏影の戯れです。
มาดูทางด้านของถ้าไม่ตายครับ
なんもっと近う寄らぬか。良い風じゃ。
以上、四方院。
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับโยรุอิจินะก็ถือว่าโอเคครับแรงมาก สามตัวนี้ ไม่ได้มาแค่ ขายชุดว่ายน้ำอย่างเดียวแต่ว่ามีความแรงแถมมาด้วยนะครับ ก็เป็นกาชาดักนะครับก่อนครบรอบ สิบ ปีจะมาก็แล้วแต่นะครับเปิดได้ใครชอบก็เปิดเลย แต่ถ้าใครคิดว่าดักฉันไม่ได้หรอกฉันจะรอสิบปีอันนี้ก็รอสิบปีไปพร้อมๆกันก็ได้ครับ แต่สิบปีมันสามารถออกจากตั๋วฟรีได้นะแต่เราจะคาดหวังว่ามันจะออกได้หรือเปล่านะแค่นั้นแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งสิบปีมีสองชุดครับชุดที่หนึ่งเป็นชุดครบรอบสิบปีและชุดที่สองเป็นพันปี พันปีที่มาพร้อมครบรอบสิบปีนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการตัดสินใจในการเปิดกาชาและการสนสำหรับผมไม่เปิดครับเดี๋ยวจะเปิดสิบปีไปเลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะต้องฝากไว้เท่านี้แหละเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ